อ๋อครับผมสวัสดีพี่น้องแฟนช่องเนาะมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะ มื้อนี้พามาติดตามรับชมรับฟัง ตัวเลขแนวทาง
มันให้592 พี่น้อง
งวดประจำวันที่
ต่องวดเลย
16 ธันวาครับผมเนาะ
ครับผมผลไม้ต่างๆ
ผลไม้
เต็มไม้เต็มมือมือ
แม่น
เต็ม
นี่ครับ
หลายหลาย
ไม้เต็มมือพี่น้องเอ้ย
พี่ครับ
อาญะเลย
ครับผม
อายะ
ทั้งเสือกันหนาวทั้งแนวอยู่แนวกิน
ครับผม
ทั้งผลไม้ครบเลย
ครบครบครบ
ครับครบเลยมือนี่ครับผม
โอ้ครบขั้นเลยพี่น้องเด้อ
แม่นปุ่น
เอา
เป็นแต่แซ่บหลาย
ครับไป
เป็นจังไดมื้อนี้เป็นจังไดมื้อนี้พี่
บาทนี่เฮ้าครับพี่ครับยาง
เอา
น้อง
ก็
เตรียมยังก่อน
ครับ
ไปพี่น้อง
เป็นจังไดมื้อนี้ พ่อมากที่เป็นจังไดมื้อนี้พี่น้องรอติดตามนำกัน
ทางคุณกับอายะ
ว่า
ลืมโอน
จะมีคน หรือว่าจะมีผี
กระดาษ พี่น้องข่อยไหมกระดาษ
มาให้เพิ่นไป
นี่อยู่ในกระเป๋านี่
เดี๋ยวมันจะลืมเขียนอีก
เข้าไป รับชมรับฟังนำกันครับ
เอา ไว้ความ เมื่อเสื้อยามาให้เมื่อนั้นเบิดหรอบ่
โอ้ย อย่าทำมัน
อย่าทำนั่น
ปากเธอไม่ใช่อะไรวะ
เอา ยางมาค่อยๆยางเด้อพอเด้อ
ค่อยย่างค่อย
ค่อยๆยาง เอาไม้เอียงผู้ใดเอามาไม้ยังไม้
อันนี้ไม่ยี่นั่งใครเจ้าเคลียร์ขึ้นมาไปเพราะจะว่าไป
โอ้ย
บ่แม่นอยู่อันล้างเจ้าแม่ใหม่เรา
เฮ้ย
ไม่คำ
ไม่คำเล่าแม่
เอานี่เด้นี่เด้
เออเอา
เอา
วะนั่นไหม
เอานี่เอา
เออ
เออ
เอายางซะก่อนบัด
อาวุธประจำกายอีก
อาวุธประจำกายไปใกล้ได้เดี๋ยวดีด ลบซะก่อน เอามาพี่น้องมา
อืม
นะ มาเยี่ยมได้พ่อมื้อนี้เด้อ
เอาพี่น้องเนาะ
เอามา ค่ะ
คิดว่าสิมาละแม่นอีหลี
ป้าโธ่
เฮ้
ว้าเปิดขึ้นว่าสิมาเลยแม่นอีหลี
หาหมองนั่งพ่อไปบอกกันว่าขึ้นนั่งพี่
คือตั้งพุ่นพ่อคือตั้งพุ่น
ขึ้นอำลำอำลำอยู่เจ
เออ
ขึ้นอำลำอำลำอยู่
ขึ้นน้ำอำลำลำอยู่
ว่าสิมาอีดี
เออ โอ้ยมัน
แล้วมันก็ถีบกล้องหยิบพี่ถีบกล้องหยิบ
ไป เนี่ยมา ของตัวนี้ก็ได้
เอาหาหมองนั่งดีๆพ่อ
เอาหมองนั่งก่อนพ่อพ่อเฝ้ามื้อนี้
เลี้ยงเลยนี่
เดี๋ยวเดี้ยงเดี๋ยวจับกล้องไปก่อน
คือบ่ล่ะ
เอาจับไปก่อน
เอาพ่อขึ้นก่อน
นะ
เอาบัดนี้ไป
เอาเลย
มาขึ้นไปนั่งดีๆซะก่อน
คือนั่งดีๆ
มันสินั่งโดนโยนั่งเรียน
เออ
วัดหนึ่งนาทีดิพูดยับไปกลางๆเลยพ่อเออพูด
เนี่ยมอบเอายับอีกปะ
เอามาเลยกลางๆพูดเดียวเลย
เดี๋ยวพอไว้ไปนั่งปุ๊บผีเดืองปั๊บไปนี่งัดลมพ้นหุ่นเนี่ย
เอาพ่อไว้สิไปนั่งเป็นหมู่
อืม
ขึ้นมา
เออ
เอายับไปอีก
อย่างครับกินเขาไปก่อนกินเขาก่อนบ่
กินข้าวกันบ่พอ
หันกันหิว่
บ
ตีหันย่าน
บ่ดิ
อืม
หิว
มาย่านหิวอ่ะนะ
แม่น
เอามือนี่พิสูจน์เลย
เออ
เนี่ย
อย่าถีบอย่าถีบ
มีแนวแต่เล็บบ่ครับ
เอาบ่มีครับบ่ได้เอามาบ่
คือเห็น
เอาเห็นบ่
ไปอยู่
อืม
กันนี่ว่าเศร้าสันดอก
เออ
ไปตาม ไปเลย
เอา
เป็นไงก่อนนอนบ่หลับปฏิพอ
ว่านี่
โอ้ยมันเจ็บมันปวดนี่แหล้ว
เจ้
โอ
ครับ
ได้กิน้ไปละพะล่ะ
อากาศมันเย็น
เนาะมันหนาวเนาะ
อากาศเย็นแล้วมันเจ็บปวด
ว้าก็บ่ถึงหนาวหรอก
อืม
อืม
แต่ว่าผมว่ามัน
อนิจจาวัตสังขารา
โอ
โอ้้
สังขารหนอ
อืม
ธรรมดา
เอา ขั้นแรกเอาแนวกินไปก่อน
เออกินพ่อ
เขาก็พอได้กิน
แนวกินเขากับพ่อนกินพอดีเลยคืนได้พร้อม
อ่า
อืม
ขั้นที่สอง
เออ
อ่า
เอาใส่อะไรแนวกินเฮาเอาแนวกินมาอีกมื้อนี้
นี่คัน
อ่า
เจ๊เนี่ย
คักขนาดมื้อนี้ยะ
ใจดี
เออ
สาย
โอ้
เออยกใส่กล้องพ่อสาธุทุกคน
สาธุแม่พ่อ
อืม
ปูเอามาฝาก
สาธุ
อ่า
ปูดำ
ผู้ดำมาฝาก เสื้อ
อ่า
FC จากกรุงเทพ
โอ้
โอ
เพิ่นซื้อมาให้
เสีย้ไหมเปิด
ว่าธรรมดาเด้
กลาง ออกให้เมืองดูพ่อ
เสื้อใหม่
โอ้จากกรุงเทพว่ะ
เออให้ FC เมืองดู
โอ
จา
้
โอ้
กกรุงเทพพุ่นแล้ว
พูน่ะ ไม่เลยพูน่ะ
มาจากเป็น
โอ้
แบงกอก
มาจาก
โอ้
อืม
แบงกอกนะ
เออแบงกอกพี่น้อง
<laughs> เออ
ของใหม่
สาธุ
ว่าธรรมดาเด้
อันนี้คือเสื้อตัวหนึ่ง
เออ
อืม
แต่ว่าอันนี้กับตัวหนึ่งอีกมัน
แม่งล่ะบัดนี้
เออ
เสื้อกันหนาวอันนี้
โอ้
อันหนาวเปิดกลาง
พอดีพอดี
เสื้อกันหนาวอีกบัดนี้
ให้ FC เพิ่นเมืองดูโอ้
หนาวนี้
พูน่ะ เบ
โอ้
เออ
วัยรุ่นเด้อพ่อ
้ย วัยรุ่นขนาด
เออสีนี่เขาท่าเว้ย
พูน่ะ เอา
คือ
นี่เสื้อกันหนาว
หาเสียกันหนาว
อืม
เพิ่นหาให้พอดีเลย
บ่หนาวบ่ต้องใส่เด้อพ่อ
อืม
อันนี้ก็กันหนาวอีก
แม่อีบัดนี้
เออ
กัน
เออ
เออ
หนาวอีกพูน่ะ
เอาเออ
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ
โอ้
้ยเอา
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเพิ่นว่าพี่น้อง
อืม
อันนี้
เอา
ยังไงนี่
อันนี้เปิดอันนี้บัดพ่อนั่น
อันนี้ก็เสื้อนั่งลุงเหรียญ
เออ
เออ
เสื้อกันหนาวเอานี่จะคือหลายๆคนว่า
ลุงเล่นเอา เออ
เออ
เอามือแรกนุ่งเลือกนุ่งเอาเด้อมือแรกเด้อ
เออ
ขั้นหนาวกับพนงพอเอ้ย
บ่หนาวก็นุ่งได้ดอกพ่อ
อ่า
จาก คุณแม่เฮียงเพิ่นมา
เออ
เออ
มอบให้ อันนี้จา
กินได้กินเลยพ่อ
กสายบุญ
เออ
อ่า
สายบุญทั้งเจตุกร้านกาแฟ
อ่า
เพิ่นมามอบให้
เพิ่นคิดฮอดคิดถึง
ครับ
อืม
เออผมว่าเพิ่นสิซิม
ขอบคุณ
ขอบคุณโอ้อยากกินต้นนั้นเนาะ
เออ <laughs> เออ
เอากินเลยพ่อกินได้ไหนก็กิน
ซอยกับตับกหุ่ง
เออ
อืม
ขั้นตำบักหุ่งได้กับตำหุ่งอันนี้
มันจำบ่ได้เนี่ย
มันตำอะไรนี่ล่ะ
อืม
บ่ต้องตำดอกพ่อมันเผ็ด
ข้านเฮ็ดแล้วเด็ด
เด้โอ
อืม
แต่ไปสั่งว่า
้
ซื้อได้เด้อ
โอ
ตำบักหุ่งเอาไป้ขายเด้อ
โอ
อ่า
้
มันยังบ่เห็นอยู่
อืม
อิหยังอันคือส่งคือสิ
เอา คือเห็นเครื่องเดียว เครื่องเดียว เอา กินก้อนก็ได้พอ
อืม
โอ้อันนี้บาทนี่
ครับครับ
อืม
มันหยังนี่
โอ้
แก้วมังกร
อืม
โอ้
โอ้
ของแซ่บของนัว
ของแสบของนัว
อืม
ค่อยๆพาเอา
อืม
หมกโม่หน่อยกะ
บักโม่กับพากิน
อืม
กินหมดบ่บักโม่บาทนี่
อืม
อืม
เนี่ย
กินหมดบ่บาทนี่
หมด
หมด
อืม
โอ้มักความบ่พอ
โอ้ของมักเพิ่นนี่
เออ
อีกจังนึงเพิ่นว่าโอ้กล้วยน้ำว้าเด้อซั่นของมักว่าซั่น
โอ
เออ
้
กล้วยน้ำว้า
อืม
อืม
ยามมื้อเช้ามาได้กินกล้วยน้ำว้า แซ่บแซ่บนั่นว่า
กำลังออกเครืออยู่บ่ให้สุก
อืม
แม่นหนูอยากกินแล้วบ่
อันใด
อันนี้
อยาก
บ่มีมีด
มีดมาดู
อยากบ่มีมีดแล้วบัดนี้
มีบ่มี
บ่มีแล้ว
มึงรู้ไหมมีบ่ยื่นมาเนี่ย
แค่นั้นละ
เออประสานกับผ้าไหมเล่าแล้วก็ได้เอากับส่วน
บ่เห็น
บ่เห็นติขึ้นไปเลย ขึ้นไป
เดี๋ยวจะกินทีหลัง
บ่เป็นไทยน้องหันบ่มีเสียงหักติ
เออเอาบ่เบียง
เอาบักสมก่อนพ่อบักสมก่อน
เอาบักส้มบักส้มเอาปอกบักส้มให้เพิ่นด้วย
เอากินบักสมก่อน
อาจจะมา
อันพ่อไว้กินไง
พาใส่กล่องบ่ได้ที่พ่อ
เออ
อืม
สิมาสับ
อืม
อันนี้ได้กล้องไหม
ก็จักว่า เออ
เดี๋ยวผมบ่เคยไป
ฮะ
ผมบ่เคยไปหันจักเที่ย
ไปใส่
ไปใส่
เขาให้14ตัวเดียวเลย
ฮะ
ใช่ยังก็พี่น้องบ้าน
เดียว
ว้าว
พาด
พ่อไปเที่ยวเดียวบ่
ฮะอะไร
บ่เคยไปจักเที่ยว่าบ่เพิ่นไป
เออ
ไปใส่
อัน เลขนั้นตัวไหนครับ
เอา
เอาพ่อไป
ก็ 14ตัว
โอ้ถามเขาว่าเด็กตัวไหนวะทีเขาว่า14อืม
พ่อไปใส่พ่อไปใส่บ่เคยไปสิไปใส่
ไปวัดเขาเจ้าหวงอยู่ซำนี้นั่น
โอ
เขาสิ้ไปโพเพว่าได้
โอ
ป้าข้าเจ้า
้
โอ้ไปพ่อวอพ่อแว่บ่ได้
หวง
อืม
เขาว่าแม่นจั่งซั้นบ่หมายความว่า
ฝันบ่นี่คือเรื่องจริง
ฟันครับนี่
ฝัน
โอ
ไป
เออก็ว่าซั่น้นี้ฝัน
เข้าแล้วบาดนี้เข้าเรื่องแล้วบาดนี้พี่
อืม
เขาเรื่อง
น้องเอ้ย
ครับผมอืม
เขาเรื่อง
แล้วว่ามันตั้งแต่อีสิดีนี่
สิไปฮอดไสเขาสิไป
สิไปพ่อ
เอา
ฮอดไกล
วอพ่อแว่บ่ได้แมันว่าพ่อมองนี่
เออ เอา
นั่งดีๆได้พ่อเอ้ย
ฮะ
เอานั่งนี่เด้อบาดเด้อ
เอาเออ
เออกินบักส้มพ่อป้า
พาดถูกฝันแล้วพี่น้องฝันแล้ว
เอาฝันแล้ว
14เด้อพ่อ
ครับเขาให้ตัวเดียว
เขาให้ตัวเดียว
เอาบ่พ่อ
ผมก็ไป หาเข้าเจ้าอยู่ผมบ่ได้บ่ไปดอกจันเขาว่าให้
อืม อืมอยากเข้ามาให้
โอ้
เอาเดี๋ยวพ่อ ในฝันบ่นี่
14เดี๋ยวฟันละ
14ละฝันละ
14 ฝัน
ฝันว่าจังไดเนี่ยบาดนี้ฝันว่าไปไสแน่ไปพ่อวอพ่อแว่บ่ได้ไปไสแน่ พ่อไปน่ะ
อืม
ผู้ใด
บ่หมายความว่า
เออหมายความว่า
เอาสิไปก็เว้นสิไปเกิน
โอ้
อ่า อืม
มันบ่ได้เขาบ่ให้เขาบ่ให้ว่าเขาไปขอไปหาเอา
โอ
โอ้้ขัดโอ้ขัดไปกลางเว้นเขาบ่ให้
อืม โอ้
เอา
พ่อมาก14ได้ยินแต่ 14
ฟังเอาพี่น้องฟังเอา
อืม
แนวทางเลยพี่น้องเด้อพิจารณาดูนะคะ
อืม อืม
พ่อบ่เคยไปจักเทื่อแม่นบ่
บ่ ใน ไปแล้วก็ไปบ่โดนดอกว่าซั่นไปผู้เดียว
เออ
เลขก็ 14นั่นล่ะว่า
โอ้แสดงว่า
เออ
ซั่น
มีคนพาไปบ่พ่อ
อืม
มีคนพาไปบ่
บ่
หรือพ่อไปกับไผ
ไปผู้เดียวนี่ล่ะ
อืม
จังว่าห่วย บัดนี้
อืมนะ บัดนี้
เขียนได้ไหมล่ะ
เออเดี๋ยว
ฮะ
สิลืมนี่ล่ะ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าสั่ง
ฮะฮะ
เขียนแนวว่าสั่น
เขียนในแม่ติ
751
ฮะ
บาทนี่
7 5
เอาหยังอีกเนาะบาดนี่
หงายทวนอีกแล้วมาหาเองวะ
โอ้ยขอโทษขอไปนะครับเด้อ
โอ
FC ครับ
้
มันได้เขียนไปจักเทียบ่เลข
ตั้งกล้องบ่ทัน
เอา
ตัวนี้
สิเขียนก็บ่เขียนมันสิลืมแม่ติ
โอ้
ปาโทปาโทมันสิรวยบ่ติ
ตั้งกล้องกับบ่ทันบาทนี่
ตั้งกล้องมาตั้ง
บ่
อืม
มีผู้ใดเขียนกระดาษให้เพิ่น
เออ
พี่น้องเอ้ย
เอา
เอามาแต่ไหนสิมาอันทั้งบนทั้งล่างตัวนี่ บ่พ่อ
อัน
อืม
751เด้ อันนี้ก็บอกตัวเดียวบอกอยู่เฮียนนี่ละ
751เด้
โอ
โอ้
751
มา
้
อยู่เฮียนบ่พ่อ
บอกอยู่เฮียนเลยเอาพอให้ถามแม่ว่า
ครับ
ผีชุดไหนมาบอกพอ
เออ
<coughs> อยากแล้ว
ชุดหาคนชุดสามคนชุดเมซี่ชุดพระหรือว่าชุดเด็กน้อย
คือสิแม่นเมสซี่เด้ไม่ยิ่งผู้
แม่สิ
โอ้เมซี่มาบัดนี้เอา
เดียว ครับ
อืม
ผีเมซี่มาโดนๆมาทีนึงนี่ปุ้ยสามตัว
อืม
ติ
พอนี้
เมสซี่มา
แม่ซี่มา
เออ สามตัวพอนี้บ่ธรรมดาดิ อืม
ปาดมาหาอยู่เฮียนเด้
อืม สามตัวพอนี้บ่ธรรมดา อืม
โอ้
อืมเอา
โอ้
ผีมาห้องบอกติพ่อ
ผีมาห้องบอกสามตัวคักๆแข็งๆ
อืม อืม
ใช่ครับ โอ้เดี๋ยว
เออ
โอ้
ความไปเห็นงาน
อืม
มวยผู้เบิ่งคุ้ยบ่ได้ไป
โอ้
อืม
ข้าเบิ่งคุ้ย
กำลังไลฟ์สดอยู่เด้อ
ครับผม
จ้ะ
ครับ
ไลฟ์สดอยู่
เพลงใดก็พ่อผีมาหา
เขามาเขาก็บอกว่า
อืม เออ
จังซั่นล่ะ
เออ
จังว่าเว้ากันกับ ไล่นี่ไล่นี่ว่า
อันนี้บอกผู้เพิ่นมาบอกวัน80งวดที่แล้ว
80มัน
เออโอ
โอ
นะ
โอ้
เห็น้ตัวแล้วบัดนี้เห็นตัวแล้ว
้ โอ้
เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆนะงวดนี้เออเรามายาม
แล้วมา โอ้จะมายามพ่อมากเออเอาพ่อมากอยู่
พ่อมากทุกเดี๋ยว
พ่อ
เย็นๆ
มาไหนก่อน14ไหมพ่อ
เออ
มื้อใดมันสิออก
เมื่อไหร่มันสิออก
ครับ
วันที่16คุณแล้วเนาะ
เออ
เออ
ว่า
เอ้า16ติ
เออ
16ท่านว่าล่ะพ่อเอ้ย
16 ธันวา
เอาว่ามันสิ้นเดือนบ่แม่นติ
บาย
ไอ้
อืมโอ้สิ้นเดือนก็ส่งท้ายปีเข้าตัว
วันที่ 1 กับวันที่ 16
เออ
อืม
อัน ผู้ว่า 14นี่
เออ เออ
อืม
พ่อมากฝันว่าไปหาเพิ่นแม่นบ่
ครับผมไปฮอดพุ่นละ
ฮอด
ไป
ฮอดหมองเพิ่นเลย
มองเขาเจ้าก็เลยบอกว่า เลขมันสิเป็นอย่างหยัง14ว่าซั่นหากว่าเท่านั้นว่าคำ
14
อันเสาของเรานี่ไม้ของเรา
เดียว
เอาออก
เออ
เอาไปเสียละ
เอาไว้ใช้ก็ได้
เอาใส่ละไปได้ที่นักว่านะอ้าวพี่
เอ
เออ
คุณคู่ไก่
อไว้ใส่ก็ไว้โลด
อ่า
มันบ่เครียดเลยผู้ใดดอก
โอ้ยมีลูกเล่นนี่
อืม
ป้า
ไปหาเพิ่นฮอดหมองเลย
ด
ครับ
พ่อมากบ่ฝันมาโดนละไป
อืม
ถามเนี่ย
ไปนี่บ่ไปจักเที่ย
โอ้
เออมองนี้บ่ไปจักเที่ย
แต่ได้ฝันในหยังก็ได้
เออ
โอ้บ่ฝัน
แต่ไป ผมตั้งใจว่าสิไป ขอจักเที่ยอยู่
อืม
ก็เลยฝันว่าได้ไป
ครับ จังว่าบุญกฐินเพิ่นมื้อใดเพราะว่าอย่างนั้นนะ
โอ
หวยเพิ่นแล้วเบิด้แล้วเด้พอ
กฐินเบิดแล้วบุญกฐิน้
โอ คืออยาก
ฮะ
ยังแต่บุญผะเหวดเท่านั้นละบุญ
เออ
เออ
กฐินเบิดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
อืม
อืม
เบิดแล้ว
เหลือตั้งแต่ผ้าป่า
อืม
เดี๋ยวเราป้าบุญผะเหวดเท่านั้นละ
บุญกฐินเบิดแล้ว บัดนี้ ไปฮอดปุ๊บเพิ่นบอกพ่อมากเลย
ครับ
อืม เอา FC ครับไปฮอดปุ๊บบอกตัวเดียวเลยมองนี่บ่เคยไปจักเที่ยแล้วก็บ่เคยฝันได้ไปจักเที่
อ่า
โอ
ย้ บ้านนี้พ่อมากฝันว่าได้ไป
อืม
อ่า
บอกตัวเดียวแข็งๆและอัน 751นี่เขามาบอกอยู่บ้านติ
14 เด้พ่อ
อันนี้ก็บอกตัวเดียว บ่เว้าเลอเลียน
ตัวได้ละพ่อ
ออก751นี่ก็ได้
751เอ้า
751อันนี้เป็นผีเมซี่มาบอก
อ่า
โอ้ครับ FC ครับ
โอ้
ผีเมซี่มาบอก751แข็งๆนะครับเนาะ
อ่า โอ้
อืม
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะฟังเอาพิจารณาเอา
ครับ FC ก็คันฟังบ่ได้ยินก็ฟังทั้งช่องอธิบายทีนึงเนาะครับเนาะ
อ่า
เพราะว่าพอมากเพิ่นที่เว้าเอาแตะหมองเอาโตมาโลดแข็งๆโลด
อืม
บ่ที่ไปที่มา นะครับเนาะบ่มีที่ไปที่มา
สวัสดีทางเพจ Facebook
ว่านี้จังอยากเขียน
เออปานนี้จังเขียน
เออ
คันบ่บอกเขียนก็บ่เขียน
เป็นตาหน่ายเนาะพ่อ
จะได้เขียนนี่ไปหยังมันสิเรื่องที่พ่อ
เออ
เอาถือเบิ่งดูพ่อนะ
ตัวนี้แม่นบ่พ่อเบิ่งคักๆลูกแม่นบ่ที่พ่อบอกให้เขียนน่ะ
เออ เออมัน
เออ
มัน
แม่นบ่
แม่นบ่
ถูกต้องไป
คือสิเขียนเอาเอง
อ๋อ
เฮ้อ
ไปเขียนได้โดนเลย
โอ้
เอ้า แม่นบ่แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
แม่นคักมันบ่บัดนี้
เฮ้ยเอามาโซ่โซ่โซ่
เอาโซ่
เอา
โซ่
โซ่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 
ซ่าๆคุณจอพ่อ
ปาด
เออโซ่
แม่นคักว่าซั่นว่า
ถูกต้องเลยแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ปาดโถ่
อ๋อ แม่นคักประสันครับ FC ครับ
อืม
บอกฮอด3ตัวบน2ตัวล่าง
โอ้
โอ้ FC ครับ
อัน
อืม
ฮะ
เขา
เขาว่าจังไดพ่อ
คือ บ่เคยเนาะบอกหน่อยปานนั้นความเขาว่า
ฮะ
โอ
ความเขาว่า
้
แต่หมู่เขาเคยไปเอาแล้ว
อืม อื
แต่
อืม
ม
ผู้อยู่หัน
อืม
อืม
คือว่า ย่ากับปู่ ปู่ที่แม่นผู้กกเลยเป็นปู่
ย่ากับปู่
เป็นย่าเป็นปู่
อืม
ผู้กกผู้เข้าเลย
โอ้ ป๊าด14นี่มีคนมาบอกเด้พ่อเอาพี่ก็ได้พ่อ
อืม
แต่ว่า71 51นี่บอกอยู่เรือนบ่พ่อ
ครับบอกอย่างนั้นนะ 751
อันนี้ผีเมซี่มาบอก
โอ้
751นี่
อืม
ผี